สวัสดีครับ มาแบบสุดท้ายแล้วครับ พบกับช่วง How to Fold and Unfold by มาสุดท้ายครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพับเจ้า oYAMA cROSSTOWN กันนะครับ รถคันนี้เป็นรถที่ modify ได้แล้วนะครับ ฉะนั้นในการพับกางอาจจะไม่เหมือนเดิมนิดนึงนะครับ ก็ทำคลิปให้ดูกันครับ ส่วนที่สำคัญของคันนี้เลยคือเราใส่ stem Android System เข้าไปนะครับ แน่นอนตำแหน่งแฮนด์จะไม่เหมือนเดิมเนื่องจากของเดิมเป็นแฮนด์ fix ที่ไขตรงกลางนี้ปรับองศาปรับอะไรไม่ได้เลย ได้แค่ขึ้นลงอย่างเดียว อันนี้สามารถปรับองศา ได้กระดกแฮนด์ได้ด้วยระยะปรับระยะได้ด้วยแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการใส่ชิ้นส่วนเพิ่มเนี่ยย่อมส่งผลในการพับกางแน่นอนนะครับ มาเริ่มพับกันเลยครับผม ตอนแรกสุดนะครับก็ทั่วไปนะ หมุนบันได นะครับ ไปข้างหน้าก่อนนะครับเอาหน่อยสักเจ็ดโมงนะครับเอาขาตั้งลงนะครับลดเบาะลงให้สุดเลยนะครับ อ่า สำคัญตรงคอนี้นะครับ เริ่มต้นจากเอาตำแหน่งคอลงต่ำสุดนะครับ ล็อกไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ stem นะครับปลดล็อกนะครับปรับลงไปต่ำสุดเท่าที่ทำได้นะครับ อ่ามันจะยันกับตัวข้างหน้านี้พอดีนะครับ ค่อยๆปรับนะครับอ่า แล้วมือเบรกมือเกียร์ก็ให้ขนาดกับคอนี้ไปนะแนวๆนี้นะครับ อ่าล็อกให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับชุดคอของเรานะครับ ก็ปลดล็อก สิ่งที่ต้องทำเป็นพิเศษคือพอพับมาหน่อยเสร็จปุ๊บเก็บมันพับเข้ามาที่เดิม ให้มันหลบนะครับ พับคอไปสุดเลยนะครับ แบบนี้เนี่ยคอจะเข้าไปได้สุดเลย ถ้าเกิดเราไม่พับไอ้เมื่อกี้ ขึ้นมาตรงนี้นะ มันจะเอาเข้าไปสุดไม่ได้ครับผม เสร็จแล้วก็ปลดบรรทัดตรงกลางเฟรมนะครับ ใส่ขาตั้งขึ้นนะครับ พับเลย ดันโชะ เรียบร้อย คราวนี้เรา modify แม่เหล็กใหม่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยตอนพับ จะไม่ชนเลย ครับ สุดยอดนะครับ นี่คือรถพับที่พับได้ในงานที่จริงนะครับ อ่ะมากางกันนะครับผม เวลากางนะครับ ก็เริ่มจากในการจับล้อดันออกที่ยาง อ่ะกางออกไปเลยนะครับ กางให้สุดนะครับ ล็อกให้เรียบร้อย คราวนี้จัดสายเรียบร้อยเลยเห็นไหมสายมันไม่เกี่ยวเลย ก็จะพับกางง่ายขาตั้งลงนะครับ เอาพับคอกางคอขึ้นมานะครับ อ่า ทีนี้เนี่ยพอเรากางคอขึ้นมาแล้วเนี่ย เราอย่าลืมอันทับนี้ที่เราเก็บไปนะแล้วก็ปลดออกก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บล็อกให้เรียบร้อย อ่า ตัวนี้ก็ เอาขึ้นนะครับ ปรับ handlebar ตามชอบใจเรานะครับ เอาที่เราอยากขี่และขี่สบายๆขี่ซิ่งอะไรก็ ปรับเอามาครับ จนกว่าจะพอใจบันไดก็อย่าลืมกางออกไปขี่กันนะครับ เสร็จแล้วครับผม